สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ อ่ะ มื้อนี้จะมาสรุปยอดมาลัยนะครับพี่น้อง สำหรับมาลัยทิพย์เปิดฤดูกาลวันที่ 21 นะครับ แล้วก็จะมอบให้น้องหญิงมื้อนี้นะครับ เพราะว่ามื้ออื่นน้องก็จะเดินทางไปบ้านแพงแล้วนะครับ สำหรับผู้ใดที่จะมอบหลังจากนี้นะครับ กะให้ทักหาบ่าวโทนก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะแจ้งหมายเลขบัญชีการโอนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่นี่ก็คือว่ายังมีหมายเลขบัญชี ยังมีคนที่โอนมาลัยให้น้อง ผ่านหมายเลขบัญชีบ่าวโทนอยู่เนาะครับเนาะ ก็คือเนี่ย พ่อเอกบางบอนนะครับ แม่เล็กโคราช พ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็พ่อทวีศักดิ์ลำปางนะครับ พ่อเอกบางบอน แม่เพ็ญนะครับ พ่อวุฒิชัย พ่อสมนึกนะครับ แม่พรอุดรธานีนะครับ FC พลังเงียบ แล้วก็พ่อประพันธ์ แม่บัวลานะครับ พ่อถาวร พ่อชัยระ FC ราชบุรีนะครับ แล้วก็แม่มา แม่วาสนานะครับ พ่อทองพูน พ่อสุรินทร์นะครับ แล้วก็แม่มนเทียน พ่ออภิชาติ พ่อประสิทธิ์นะครับ พ่อเฉลิมพล แม่สีทอง พ่อสาม แม่ครูรีนะครับ JO1 แม่ฮักโตเกียวนะครับ แล้วก็แม่ละเอียดนะครับ รวมหน้าแรกนะครับ มีเข้าบัญชีบ่าวโทนอยู่ 13721 นะครับ เข้าบัญชีแม่หน่อย 6 เข้าหน้านี้นะครับ รวมหน้านี้อยู่ที่ 13721 นะครับ มีเข้าบัญชีแม่หน่อย 6570 นะครับ หน้าที่ 2 ครับ แม่ตักนะครับ พ่ออีท แม่ปวีนา พ่อนันอุบลนะครับ พ่อนพรัตน์ พ่อมงคลนะครับ แม่จอยพระประแดงนะครับ พ่อพิสิทธิ์ พ่อณัฐพัฒน์นะครับ FC คูเวตนะครับ พ่อปริว แม่ประยูน คนอุบลพลขับนะครับ พระอธิการจักริดนะครับ แล้วก็บ่าวต้อมบันเทิงศิลป์ พ่อเฉลิมพล แม่สุพรรณี พ่อพนมนะครับ แม่สวรานะครับ แม่อภิญญา FC อุตรดิตถ์นะครับ พ่อณัฐพัฒน์ FC พลังเงียบนะครับ แม่กาดแก้ว แม่สมจิต อุ่นมีปทุมธานีนะครับ พ่อณัฐพัฒน์นะครับ แม่ไก่สวรานะครับ ที่ได้เห็นชื่อพ่อชื่อแม่แต่ละท่านสองรอบสามรอบ ก็คือว่าโอนสองรอบสามรอบนั่นแหละครับพี่น้อง รวมหน้านี้นะครับ 15,100 นะครับ เข้าบัญชีแม่หน่อย 3,700 นะครับ นี่ต่อไปก็หน้าที่ 3 นะครับ ก็จะมีแม่วรางคณานะครับ พ่อประสิทธิ์ แม่ชัญญานิตนะครับ แม่สุดใจ พ่อเอกสำราญนะครับ พ่อฮักเพชรบูรณ์ แม่น้องมอสนะครับ พ่อมาโนด แม่อ๋อย แม่ปรางทิพย์นะครับ แม่สมศรี พ่อถาวร พ่อธนพัฒน์ แม่ธนพัฒน์นะครับ พ่อนฤทธิ์และกับพ่อบุญเพ็งกันทลักษ์นะครับ แล้วก็จะมีแม่เอปาจีนนะครับ ร่วมช่วยน้ำท่วมนะครับ แล้วก็พ่อพุทธะนะครับ แล้วก็แม่จากเยอรมันนะครับ นี่ร่วมยอดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ 40,121 นะครับ บัญชีบ่าวโทนคือ 22,404 22,451 นะครับ บัญชีแม่หน่อย 17,670 นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะจ่ายเป็นเงินสดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งที่ ทั้งหมดนะครับ ของบ่าวโทนจะต้องให้แม่หน่อย หรือว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทั้งหมด 22,451 นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะให้ไปที่ตัดเศษนะครับ คือ 7,451 นะครับ แต่ว่าบ่าวโทนจะให้น้องไป 7,500 นะครับ 7,500 ก็จะเหลือโอนอีก 15,000 นะครับ ให้เงินสดไป 7,500 นะพี่น้อง แล้วจะโอนอีก 15,000 นะครับ เดี๋ยวน้องอยู่ไส เดี๋ยวไปหาน้องก่อนครับ มอบมาลัยน้องก่อน มารับมาลัย นี่คือมาลัยเปิดฤดูกาลวันที่ 21 นะครับ
อ่านบ่ออก
เดี๋ยวไปถ่ายรูปโพสต์ขอบคุณเพิ่นคือรอบเปิดฤดูกาลรอบนั้น
ขอบคุณค่ะ
อวยพร อวยพร FC นะ
ขอบคุณพ่อๆ แม่ FC นะจ๊ะเด้อ ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกคนเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ วันที่ 21 กันยายนนะคะ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เขามีศิลปินรับเชิญก็คือค่ายโตเกียวมิวสิกสิมาปะทะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มีรถแห่อีกสองคัน รถแห่สองคัน แล้วก็รถแห่ไทย รถแห่อีกคันหนึ่งของเสี่ยอามค่ะ ฝากพ่อๆ แม่ FC ด้วยค่ะ สำหรับทุกคนที่สามารถมาหน้างานบ่ได้ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดก็ได้
มีบัตรกลุ่มปิดนะครับ อันนี้คือ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่เหลือจะโอนให้แม่หน่อย นี่คือมาลัย อ่ะ กะสำหรับมาลัยเปิดฤดูกาลนะครับ ที่เป็นมาลัยทิพย์นะครับ กะโอนเรียบร้อยนะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งเรียบร้อย เอ้า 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 อุ้ย อยากเล่น เพิ่นอยากเล่น เพิ่นอยากเล่น <laughs> เพิ่นอยากเล่น แต่ย้าน โอ๊ย หมาตัวนี้ กะมอบแล้วนะครับ สำหรับมาลัยทิพย์น้องอุ๋งอิ๋ง วันเปิดฤดูกาลวันที่ 21 กันยานะครับ พี่น้อง กะที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับ โกสุมพิสัย กะสำหรับมาลัยพ่อกานต์ชัยนะครับ กะ 700,000 แตกเรียบร้อยนะครับ บ่าวโทนคิดว่าน่าจะมีอีกนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อที่พ่อๆ แม่ FC หลายคนนะครับ รอความหวังนะครับ ก็คือว่าถ้าผู้ใดมีโชค มื้ออื่นนะครับ 16 กันยา ก็จะมีมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกนะครับ แต่ว่าผู้ใดที่หาช่องทางนะครับ ที่จะโอนมาลัยเปิดฤดูกาลบ่ได้นะครับ ติดต่อมาที่บ่าวโทนนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะเอาหมายเลขบัญชีให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับใครที่จะโอนมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ต่อไปถ้าเป็นมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งก็อยากจะให้เข้าบัญชีของแม่หน่อย โดยตรงนะครับ ส่วนไผที่จะสนับสนุนค่าอาหารน้องๆ หรือว่าอยากสนับสนุนค่ารักษาพยาบาล หรือว่าอยากจะสนับสนุนมาลัยทีมงานหลังบ้านก็ทักมาสอบถามบ่าวโทนนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนเอาหมายเลขบัญชีให้เนาะครับเนาะ โทรมาครับ โทรมา ทักมา เบิ่ง โทรมา ทักมา วิดีโอคอลมานะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ว่าถูกต้องแน่นอนหรือบ่ แม่นบัญชีบ่าวโทนแน่นอนบ่ จั่งค่อยโอนนะครับ เดี๋ยวจะโดนมิจฉาชีพนะครับ เพื่อความสบายใจเนาะครับเนาะ โทรมาฟังเสียงหรือว่าวิดีโอคอลมาเบิ่งหน้าก่อนนะครับ ก่อนโอนเพื่อความสบายใจนะครับ ส่วนรายชื่อที่บ่าวโทนอ่านไปนะครับ ใครที่ไม่มีรายชื่อนะครับ ทักมาหาบ่าวโทนนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะลงรายชื่อให้นะครับ อาจจะมีตกหล่น ส่วนคนที่ฝากทำบุญนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะมาชี้แจงในอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปต่อไป เดี๋ยวบ่าวโทนจะชี้แจงนะครับ คนที่ฝากเงินมาทำบุญ ผ่านบัญชีบ่าวโทน แล้วก็ผ่านบัญชีแม่หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเฮาบ่ทันได้เปิดบัญชีวัดนะครับ กะหลังจากนี้ก็คือว่าถ้าจะทำบุญให้ทักมาสอบถามหมายเลขบัญชีนะครับ เพื่อโอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงนะครับ ส่วนผู้ใดที่ฝากผ่านหมายเลขบัญชีบ่าวโทน บ่าวโทนก็สิชี้แจงนะครับ แล้วก็ยอดเงินจะโอนเข้าบัญชีวัดอีกทีหนึ่งนะครับ จะลงชื่อในบัญชีวัด เพื่อส่งหมายรายชื่อนามสกุลน่ะให้กับทางวัดนะครับ จะได้อนุโมทนาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ